ป่านป่ากาญจนบุรีและเพชรบุรีไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันต่างก็เป็นที่รู้กันดีว่ามีสัตว์ป่าหากินอยู่มากมายหลายชนิดชุกชุมไปด้วยสัตว์เล็กๆไปจนสัตว์ป่าขนาดใหญ่และสัตว์เลไลนานา,นา,นานชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือว่าคนต่างก็เอาชีวิตเข้าไปล้มหายตายจากไปมากมายไม่ว่าจะล่ากันเองหรือการล่าระหว่างคนกับสัตว์ป่าก็ตามมันก็เลยเหมือนจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่อาศัยหากินอยู่ตามป่าเขา พลานทศแกเป็นพลานอยู่ในตระกูลพลานเก่าแก่ในถิ่นนั้นเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปที่อาศัยอยู่ตามป่าเขาอยู่แล้วแต่บางคนที่ไปอาศัยอยู่ในถิ่นนั้นบางคนก็ไม่ได้เป็นพลานมาก่อนแต่เริ่มมามีอาชีพเป็นพลานตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะมากันด้วยวิธีใดๆก็ตามมันก็เลยมีพลานที่ต่างก็มีหลากหลายรูปแบบในถิ่นนั้นรวมทั้งพลานเสือบที่เป็นคนพื้นเพมาจากทางแถบภาคอีสานใต้ที่มาเป็นเคยอยู่ในแถบนั้นด้วย และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านไม่ไกลจากหมู่บ้านของพลานทศมากนักแม้จะเริ่มเป็นพลานอยู่ที่บ้านเมียแต่แกก็มีวิชาอาคมติดตัวมาด้วยซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นอาคมทางสายขเขมรที่มีชื่อใครๆต่างก็รู้ดีถึงความลึกลับน่ากลัวเพราะว่ามันจะมีทั้งในด้านสายดำเสียเป็นส่วนใหญ่มากกว่าสายขาวหรืออาคมทางสายพุทธคุณที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนั่นเองอาจจะต่างกันไปบ้างกับวิชาอาคมที่ผ่านแถบนั้นใช้กันเพื่อป้องกันตัว แต่พลานสืบแกก็ใช้ชีวิตการเป็นพลานได้อย่างํำนาญไม่แพ้กันไม่เคยได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าแม้แต่ครั้งเดียวแม้จะเข้าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียวขนาดว่าพลานในท้องถิ่นที่เริ่มเป็นพลานกันใหม่ๆขนาดว่าพลานในท้องถิ่นที่เริ่มเป็นพลานกันใหม่ๆก็ยังต้องเข้าไปเรียนรู้ฝึกฝนเอาจากพลานเก่าหรือแม่ก็พ่อของตนเองกว่าจะมีความํำนาญและความกล้าพอที่จะเข้าป่าไปเพียงคนเดียวได้แต่พลานสืบแกศึกษาและเรียนรู้เอาด้วยตัวเอง เพราะพี่น้องเมียล้วนแต่เป็นผู้หญิงจึงมีเพียงแค่พ่อตาเท่านั้นที่เคยเป็นพลานมาก่อนแต่ก็แก่ชราจนไม่สามารถที่จะเข้าไปล่าสัตว์ได้นานมากแล้วก็เลยไม่มีใครจะสอนหรือแนะนำให้ แต่แกก็ไม่ได้อยากจะไปเรียนรู้เอาจากใครทั้งสิ้นอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองก็เคยยิงนกยิงหนูจับปูจับปลามาบ้างแล้วก็สามารถพลิกแพลงเอามาใช้กับสัตว์ป่าได้อยู่พอสมควรผ่านไปร่วม20ปีจนลูกเต้าโตกันหมดแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรน่ากลัวหรือผิดปกติพลานสืบแกก็ยังใช้อาชีพการล่าสัตว์เลี้ยงลูกเมียม,มาเรื่อยส่วนตัวนั้นพลานทศกับพลานสืบไม่เคยได้โอกาสได้พบเจอกัน แม้จะอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆก,กันและหากินอยู่ในป่าเดียวกันก็ตามเป็นเพราะความกว้างใหญ่ไพศาลของปืนป่าและสัตว์ป่าที่มีอยู่อย่างชุกชุมในป่านอกจากชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าหรือแม้แต่พลานเองที่ต้องระวังตัวจากสัตว์ร้ายอย่างเช่นเสือและช้างรวมแม้กระทั่งหมูป่าหรือกระทิงและควายป่าแล้วช่วงนั้นก็ยังมีหมีควายตัวใหญ่ฆ่าชาวบ้านตายด้วยมันเป็นหมีควายที่น่าจะมีอายุหลายปีเพราะมีขนาดใหญ่โต กรงเล็บและคมเขี้ยวของมันแม้แต่เสือที่ว่าดุร้ายก็ยังถูกกัดฉีกกินเนื้อหนังนอนตายเป็นปุ๋ยในป่ามาแล้วอย่างง่ายดายแถมความใหญ่โตของมันทําให้มีเนื้อหนังที่หยาบหนาจนคมมีดคมกระสุนไม่สามารถที่จะทําอะไรมันได้ผิดปกติเพราะเหมือนว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติมันคงจะมีอะไรดีหรือไม่ก็อาจจะไปกินว่านสมุนไพรอะไรบางอย่างตามความเชื่อของคนโบราณที่เคยเล่าขานกันว่า เมื่อกินเข้าไปแล้วมันจะทําให้อยู่ยงคงกับพันคงทนต่อศาสตาวุธมีควายตัวนี้มันคงจะได้กินว่านที่ว่านนั้นเข้าไปเป็นแน่แต่แม้ว่าจะมีสัตว์ป่าดูร้ายเพ่นพ่านอยู่ในป่าแต่ชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างปกติเข้าไปหาของป่าล่าสัตว์กันเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเพราะเรื่องพวกนั้นมันมักจะพบเจอกันอยู่เรื่อยมาแต่ก็เอาตัวรอดได้นอกกเสียจากว่าจะมีใครดวงซวยเข้าไปพบเจอกับมันเข้าเท่านั้นนั่นก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดกันเอาเอง ครั้งหนึ่งพลานทศแกเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าตามปกติแต่มักจะหลีกเลี่ยงบริเวณที่ได้ยินว่ามีหม,มีควายเคยฆ่าคนตายแต่ก็ดันไปเจอกับมันเข้าจนได้แต่โชคดีที่นั่งห้างของแกอยู่เหนือลมทําให้ไม่ได้กลิ่นไม่เช่นนั้นก็คงจะถูกมันปีนขึ้นมาถลอกหนังหัวไปกินเป็นแน่แต่เหตุการณ์แบบนั้นมันก็ไม่มีใครที่จะคาดคิดว่าจะเจอกับมันเมื่อไหร่ผ่านไปไม่ถึงเดือนพลานทศแกก็เข้าไปนั่งห้างเหมือนเช่นเคยอีก ทุกครั้งจะหลีกเลี่ยงจากบริเวณที่มีสัตว์ลายนอกจากจะไม่อยากจะเสี่ยงอันตรายแล้วมันก็อาจจะไม่มีสัตว์ป่าเข้ามาให้ล่าด้วยเพราะว่ามันกลัวสัตว์ลายพวกนั้นแต่แม้จะหลีกเลี่ยงมันกลับเหมือนจะเป็นดวงของพานทศที่กลับไปเจอกับมันเข้าอีกจนได้ขนาที่นั่งรอสัตว์ป่าผ่านมาให้ยิงอยู่บนนั่งห้างจนถึงสามทุ่มหูของแกก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าย่ำซววๆเข้ามาใกล้ปืนในมือกระชับแน่นเตรียมพร้อมที่จะยิง แต่พอมันโผล่ใกล้เข้ามาพ้นจากความมืดจนแสงจนสันทราส่องเท่านั้นก็ทาเอาพลานทดขวัญเสียเพราะสิ่งที่เห็นนั้นมันกลับกลายไปเป็นหมีควายที่เวลานั้นชาวบ้านหรือแม้แต่พลานก็ขนานนามมันว่ามันเป็นพญามหมีควายไปแล้วเพราะนอกจากว่ามันจะมีความดุร้ายแล้วอาวุธชนิดใดก็ไม่สามารถที่จะทําอะไรมันได้ด้วยเป็นใครก็ต้องกลัวแถมมันยังสามารถที่จะปีนต้นไม้ขึ้นไปฆ่าคนได้อย่างสบายๆได้เลย แกนั่งนิ่งแทบจะไม่หายใจจนเหงื่อกลานเพียกชุม่มคาถาอาคมที่มีทุกอย่างก็พั่มบนในใจไปเรื่อยหวังแค่เพียงว่ามันจะไม่ได้เห็นและไม่ได้กลิ่นก็รอดตายไปได้แล้วนอกจากความสวยที่จะต้องมาพบเจอกับมันอีกทิศทางลมก็ดันมาพัดพาเอากิ่นตัวไปทางพญาหมี่ควายนั้นเข้าอีกแม้บนนั่งห้างจะมืดมิดแทบจะมองไม่เห็น แต่สำหรับสัตว์ป่ามันไม่มีอะไรที่จะรอดพ้นจากสายตาของมันไปได้มันหันคว้าขึ้นไปจ้าเอกกับสายตาของพรานทศเข้าพอดิบพอด,พอดีก่อนที่จะส่งเสียงร้องลั่นขึ้นด้วยความดุร้ายเยื่องย่างอย่างใจเย็นมาทางต้นไม้ที่พลานทศมัดห้างอยู่ในขณะที่พลานทศเองก็กำปืนไว้นั่นเงอยิ่งไหลยเยิ้มเปียกชุ่มไปทั้งล่างแม้ว่าอากาศจะเย็นจะเยือกเมื่อถึงใต้ต้นไม้ก็ปีนขึ้นมาอย่างชำนาญ ระสุนแม้จะลงอาคมเอาไว้ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในปา่าเพราะรู้ว่าอาจจะเจอกับเรื่องแบบนี้เข้าไม่เคยประมาทแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าพญาหมีควายตัวนี้มันยิงไม่เข้าแต่อย่างไรเสียมันปีนขึ้นมาก็อาจจะต้านเอาไว้ด้วยการยิงให้มันตกลงไปยิงไม่เข้าแต่มันก็จุกเสียดและหวาดกลัวบ้างและคงจะหนีไปเองมันปีนขึ้นมาได้ครึ่งลำต้นพลานทศแกก็สับไกปืนเสียงดังสนัน่นถูกเข้าไปที่ยอดอกของมันจนตกลงไปที่พื้นเสียงดังตบุบ มันลุกพวดขึ้นมาส่งเสียงขู่ดังลั่นด้วยความโมโหโกระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้จริงๆอย่างที่ได้ยินมาแกรีบยัดกระสุนเข้าไปใหม่เพราะมันกำลังจะปีนขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้มันโผล่ขึ้นมาได้จังหวะก็ลั่นไก่ป้องเข้าไปที่เบ้าตาของมันอย่างจังจนมันหงายหลังตกลงไปที่พื้นตามเดิมแต่ก็ไม่เป็นอะไรอีกเช่นเคยพลานทศทำได้แค่รีบยัดกระสุนปืนอาคมใส่เข้าไปใหม่แม้จะรู้ว่าทำอะไรมันไม่ได้ก็ตาม พราะคงจะทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านั้นยิ่งโดนยิงแทนที่จะทำให้มันตกใจแต่กลับทำให้มันโมโหเดือดดานเพิ่มขึ้นมันวิ่งกระโจนปีนขึ้นมาอย่างรวดเร็วแต่ยังไม่ทันที่พลานทศจะได้ยิงจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาตบเข้าไปที่หัวของพญาหมี่ควยดังพลัวจนล่างมันหล่นลงไปที่พื้นอีกครั้งเสียงดังตบุบถึงได้รู้ว่าเป็นเสือลายพลาดกรรตัวเขื่องใหญ่โตไม่แพ้พญาหมี่ควายพลานทศทั้งตกใจและตื่นเต้น ตั้งแต่เกิดมาเป็นพรานก็ไม่เคยเห็นสัตว์ป่าหลายที่มีลำตัวใหญ่โตพร้อมๆกันถึงสองตัวแบบนี้มาก่อนแม้ว่าเสือนั้นจะเคยพบเจอกับมันมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่ใช่กับตัวที่เห็นนี่แน่สัตว์ร้ายสองตัวไล่ฟัดกันจนฝุ่นตลบอบอวนเสียงดังสนัน่นดูท่าว่าจะไม่มีใครยอมใครง่ายๆพรานทดได้แต่ภาวนาให้พญาหมีควายนั้นมันสู้ไอล้ลายนั้นไม่ได้ยังไงเสียเสือก็ไม่สามารถที่จะปีนต้นไม้ขึ้นมาได้แน่ พราะคิดว่าเสือคงจะไม่หนั่งเหนียวจนยิงไม่เข้าเหมือนกับพญามีควายแน่นอนเพียงแค่นั้นตนก็จะลอดตายในที่สุดฟฝ้ามองการต่อสู้ของสัตว์ร้ายทั้งสองอย่างลุ้นระทึกการต่อสู้ดําเนินไปอย่างเนื่นนานเกือบ20นาทีโดยที่ไม่มีฝ่ายไหนจะหมดเลี่ยวแรงเลยแม้แต่น้อยที่น่าแปลกใจก็คืออาลายพาดก่อนนั่นแม้จะถูกกกงเล็บและคมเที่ยวอันแหลมคมของพญามีควายแต่ก็ไม่มีบาดแผลเช่นเดียวกันคงจะหนังเหนียวอยู่พอตัว มันทำให้พลานทศรู้สึกแปลกใจไปด้วยว่าสัตว์ป่าสองตัวนี้มีขนาดใหญ่โตผิดธรรมชาติมากอยู่แล้วกลับมีเนื้อหนังที่เหนียวไม่แพ้กันเข้าไปอีกคิดว่ามันต้องไปกินว่านดีบางชนิดเข้าไปเป็นแน่แต่ในที่สุดผู้ชนะก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นและเป็นไป็ปตามที่พลานทศคิดไว้ไอ้หลายพาดก่อนนั่นขย่ำสะบัดจนพญามีควายกิ้งไปกิ้งมาดูท่าว่ามันจะหมดแรงสิ้นฤทธิ์ไปก่อนแม้จะไม่มีบาดแผล แต่ก็เจ็บปวดช้ำในไปทั่วทั้งล่างเพราะเห็นว่ามีเลือดสุดๆพุ่งทะลักออกมาจากปากและจมูกกระดูกกระเดี่ยวคงจะแตกหักสะบ,บ้ันไปหลายชิ้นจนสุดท้ายก็กระเสือกกระสนหนีตายไปในที่สุดทิ้งไอ้ลายพาดก่อนเอาไว้ให้ยืนหอบเหนื่อยอยู่ไม่ไกลจากนั่งห้างนั่นเองทําให้พลานท้อชื่นใจขึ้นมาเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าไอ้ลายนั่นคงจะไม่เห็นตนที่อยู่บนนั่งห้าง ตอนที่พุ่งกระโจนขึ้นมาตะปบหมีควายจนหล่นลงไปที่พื้นแต่แล้วไอ้ลายนั่นมันกลับเงยหน้าขึ้นมามองบนนั่งห้างพลานทศถึงกับใจหายวา่าคิดว่าหนีมีกลับมาปะเสือเป็นแน่แต่ไอ้ลายนั่นมันกลับเดินหนีไปเสียเฉยๆพร้อมกับร่างของมันก็เปลี่ยนไปเป็นร่างของคนไปในที่สุดนั่นก็ยิ่งทําให้พลานทศตกใจมากขึ้นเพราะสิ่งที่เห็นนั่นมันก็เท่ากับว่าคนผู้นั้นเป็นเสือสมิงแถมไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วย ก่อนจะเดินพ้นไปผู้คนนั้นยังหันหน้าขึ้นมามองบนนั่งห้างทําให้พลานทศเห็นหน้าอย่างชัดเจนแต่ไม่รู้จักและคนพูดนั้นก็คือพลานสืบนั่นเองแต่ทั้งคู่คงจะไม่มีโอกาสได้รู้ว่าใครเป็นใครเพราะต่างก็หากินกันอยู่คนละทิศละทางเพียงแต่พลานสืบแกตามล่าพญาหมีควายมาจุดเจอกันเข้าเท่านั้นทําให้พลานทศแกรอดตายไปได้ แต่พลานทวดแกก็คงจะไม่รู้ว่าเสือสมิงนั่นจะมาดีหรือมาร้ายเท่านั้นเองและคนที่รู้ก็คงจะมีเพียงแค่พลานสืบคนเดียวเท่านั้นหลายวันผ่านไปก็มีพลานเข้าไปพบเจอกับร่างของพญามีควายนอนตายอยู่ในป่าลึกแต่ไม่พบบาดแผลใดๆมีเพียงแค่เลือดที่ทะลักออกมาจากปากจมูกและทวารจนแดงฉานอยู่ที่พื้นเท่านั้นจบสิ้นตำนานพญามีควายไปในที่สุดและก็ไม่มีใครได้ข่าวว่าพบเจอกับเสือสมิงแต่อย่างใด มีเพียงแค่พลานทดคนเดียวที่รู้สึกวันๆอยู่บ้างแต่พอนานไปก็ลืมเลืนอนไปในที่สุดเพราะคิดว่าเสือสมิงนั่นคงจะไม่ทำอะไรหรือฆ่าใครเป็นแน่ไม่เช่นนั้นตนเองก็คงจะตายได้อย่างง่ายดายกว่าพยามีควายเสียด้วยซ้ำ